สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของเรื่องครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าหากพูดถึงนักแสดงหญิงมากฝีมือของวงการบันเทิงไทย แน่นอนว่าต้องมีชื่อของคุณแป้ง-อรจิราแหลมวิไล นักแสดงที่เริ่มต้นจากผลงานภาพยนตร์ ก่อนที่จะต่อยอดมาเล่นละครโทรทัศน์ จนกลายเป็นที่รู้จักและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆละครครับ แต่ก่อนที่เธอจะเป็นนักแสดงจนกลายเป็นที่รู้จักแบบทุกวันนี้ เส้นทางชีวิตและความฝันของเธอนั้นห่างไกลจากวงการบันเทิงมากครับ แต่เพราะอะไรที่ทำให้เธอเลือกที่จะเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัว เราจะพาไปติดตามเส้นทางชีวิต รวมถึงการพัฒนาด้านการแสดงของเธอในเรื่องของเรื่องครับ
ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำลังรักใคร ยิ่งเกิดอาการห่วงใย ยิ่งมันใจได้เลยเมื่อเห็นเธอแล้วหวั่นไหว มันทำให้ฉันแน่ใจว่าฉันรักเธอ ความรู้สึกตอนนี้ชัดเจน
ละครจัดรักวิวาลวงที่กำลังออกอากาศทางช่องวัน ผลงานล่าสุดของแป้ง-อรจิราแหลมวิไลที่แค่เพียงออกอากาศได้ไม่นาน ความเป็นมืออาชีพทางการแสดงของเธอก็ถูกกล่าวขวัญถึงเป็นอย่างมากอยู่ในขณะนี้ แต่หากย้อนกลับไปการเดินบนถนนสายบันเทิงนั้น ห่างไกลจากสิ่งที่เธอเคยฝัน
อาชีพในฝันที่อยากจะทำคือ
อาชีพในจริงๆว่าเป็นคนชอบค้าขายค่ะเป็นคนชอบขายของเป็นคนแบบ เป็นคนรักในการขายตอนนั้นเอาจริงๆก็ไม่ได้กะว่าจะเอาจริงเอาจังทางวงการบันเทิงหรอกคิดว่าโอเคถ้ามีโอกาสก็ทำเราเรียนหนังสือไปด้วยเรามีงานโฆษณาเข้ามาเอาก็ดีไม่ต้องขอตังค่าขนมคุณพ่อคุณแม่
ตั้งแต่แรกนี่คือเราไป cast เองหรือมีคนมาชวน
มีคนมาชวน
อืม
เหมือนสมัยนั้นจะเป็นสมัยสยามอะค่ะนึกออกไหมตอนสมัยต้องวัยรุ่น
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ แล้วเราก็เป็นอย่างนั้นเลยไหมคะไปเดินห้างอยู่แล้วมีคนมาตะ
เราก็ไป ใช่ก็เป็นแบบมีคนเอานามบัตรมาให้แบบไปเวลาไปก็จะมีแบบได้นามบัตรกลับมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกแรกที่รู้ว่ามีคนจะให้เราไป cast โฆษณา
เฉยๆก็ลองดูก็ได้อะไปลองดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
<laughs> พอไปแล้วแบบพออันไหนพอมันได้อย่างเงี้ยแล้วเราแบบอุ๊ยเราได้ค่าขนมเราก็อยากไปอีกเพราะว่า
อ่า อ่าฮะ
ตอนนั้นสมัยนั้นสมมติโฆษณาเรื่องหนึ่ง40,000
ค่ะ
50,000สำหรับเด็กอายุ18นี่คือเยอะนะคะ
เยอะมากนะ
เยอะแล้วเราก็แบบอุ๊ยตายแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ไปช้อปปิ้งโดยที่แบบไม่ต้องขอเงินพ่อแม่
งานโฆษณาเป็นจุดเริ่มต้นในวงการบันเทิงทำให้เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งกลายเป็นที่รู้จัก และในที่สุดก็ได้ไปพบกับผู้กำกับภาพยนตร์ ที่ทำให้เส้นทางชีวิตของเธอเปลี่ยนไป
คนจำได้แล้วก็พอไปถ่ายโฆษณาก็มีพี่ที่กองโฆษณาเนี่ยก็บอกว่าอุ๊ยเนี่ยพี่ต้อมยุทธเลิศตอนนั้นกำลังทำหนังเรื่องสายล่อฟ้ากำลังแบบหานักแสดงนางเอกอีกคนนึงคือในเรื่องจะมีพี่เต๋ากับพี่โหน่งชาชาชาใช่ไหมคะพี่โหน่งเขาจะคู่พี่เมย์พิชญ์นาฏเขาก็หานางเอกให้พี่เต๋าสมชายแล้วเขาก็บอกว่าเออยังไม่มีลองไปคุยดูไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบอ่ะก็ลองไปคุยดูก็ลองไป
ค่ะ
cast ดูก็ไปเจอพี่ต้อมยุทธเลิศ
ค่ะเจอครั้งแรกได้มีโอกาสคุยกันว่ายังไงหรือพี่
นานมากแต่รู้สึกว่า ตอนหลังก็ถามพี่ต้อมเหมือนกันว่าพี่ต้อมเอาจริงๆทำไมถึงเลือกแป้ง
อ่า
พี่ต้อมก็บอกว่าเอาจริงๆป่ะคือในบทเนี่ยจะต้องเป็น เด็กวัยรุ่น สมัยมหาลัยใจแตกอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนนั้นนะตอนเราสมัยที่เราอยู่เมืองนอกเราค่อนข้างซ่าแล้วก็มีแบบมีรอยสักที่ข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นรอยสักเขาก็เลยแบบ
อ่า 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 สรุปว่าเลือกเราที่รอยสักที่ข้อเท้า
คือเขาเลือก
ด้วยส่วนหนึ่ง
รอยสักไม่ข้อเท้าก็ที่หลัง
อ๋อ
เหมือนประมาณว่าเขาคงคิดว่าแบบเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดาเพราะหน้าตามันดูเรียบร้อยแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เรียบร้อย
อ่า อ่าฮะ
อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ
อย่าเพิ่งตัดเชือกได้ไหมพี่ ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ มันได้อารมณ์ดี ก็หนูบอกแล้วให้เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า
จริงๆบทแป้งในสายล่อฟ้ามันไม่ได้เยอะนะคะแล้วก็คือก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากแล้วก็ไม่ได้คิดว่าคนจะจำเราได้แต่ว่าคนดันจำได้จากอันนั้น
คือเป็นหน้ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะใช่ก็อาจจะเป็นแบบ <laughs> ด้วยไม่รู้เป็นข้อดีหรือข้อไม่ดีคือแป้งไม่ใช่คนสวยจัดแต่คือเป็นคนที่แบบ
ข้อดีข้อดี อ่าฮะ สะดุดตาเห็นแล้วจำได้อ่ะ
ก็แปลกใจดีเหมือนกันสงสัยหน้าเราคงจะแปลกจริงๆอ่ะ
จากหนึ่งในนักแสดงนำของภาพยนตร์เรื่องสายล่อฟ้า แป้งอรจิรา ได้มีโอกาสรับบทนางเอกในละครเรื่องแรก คุณชายจำแลง
เกิดอะไรขึ้นน่ะไหนบอกมาสิ เขาไม่รักหมวยเล็กแล้วมา คนที่มาบอกให้หมวยเล็กไปตามหาเขาไม่มีหมวยเล็กอีกแล้วอ่ะ เขาไม่ได้รักหมวยเล็กเขาไม่เคยรักหมวยเล็กเลย
พิมว่าแป้งเขาเป็นคนมีพรสวรรค์เลยนะคะ คือเขามีเสน่ห์ในตัวของเขาเองในเรื่องแรกที่เจอกันตอนนั้นก็คือเรื่องเล่ภูมิเรศ ในเรื่องก็จะเล่นเป็นพี่น้องกันอย่างเงี้ยค่ะ
เขาใช่ไหม บอกพี่มาสิว่าเขาใช่ไหม ไอ้พี่พรหมเลศใช่ไหมที่ทำให้เธอต้องเป็นแบบนี้อ่ะ
ตอนนั้นเล่นเราก็รู้สึกว่า พิมไม่รู้ว่าคำว่าเล่นดีสำหรับคน ต่างๆคืออะไรนะคะ แต่พิมแค่รู้สึกว่าพิมรับรู้ได้ว่าเขาคือน้องสาวพิมในวันนั้น ก็รู้สึกอินกับบทอินกับ character ที่เขาส่งมาอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้โหน้องสาวแบบนำหน้าพี่ไปหลายเรื่องแล้วนะ <laughs> คือแป้งเขาเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ โดยที่เราก็เจอกันอยู่ตลอดเวลาพูดคุยกันทุกเรื่องส่วนตัวเรื่องงานต่างๆ พิมก็เห็นว่าน้องมีวิถีทางชีวิตที่ดี แป้งเป็นเด็กที่ขยันมาก แล้วก็เป็นคนที่หัวธุรกิจ มากๆ เรื่องวงการแสดงเนี่ยเป็นอะไรที่เราเห็นชัดอยู่แล้วว่าเขาชัดเจนในเรื่องการแสดง
และในช่วงหน้าห้ามพลาดครับกับผลงานที่ทำให้ชื่อของเธอนั้นถูกยอมรับและถูกยกให้เป็นนักแสดงคุณภาพอีกท่านหนึ่งของวงการละครไทยสักครู่เดียวครับ หลังจากที่ชื่อของคุณแป้งอรจิราติดอยู่ในทำเนียบนักแสดงคุณภาพในวงการบันเทิงไทยแล้วเธอก็มีผลงานต่างๆอีกมากมายครับรวมถึงผลงานเรื่องล่าสุดที่ท้าทายความสามารถและน่าติดตามไม่แพ้กัน เรื่องของเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันต่อเลยครับ
เมื่อแป้งอรจิรามารับบททองไพรำในละครพีเรียดฟอร์มยักษ์มาลัยสามชาย สิ่งที่สร้างกระแสฮือฮาให้ผู้ชมเป็นอย่างมาก คือการพลิก character แบบสุดขั้วกับการรับบทนางร้ายได้สมใจคอละคร
ระวังเหอะกรรมมันจะตามทัน โดนฉุดไปข่มขืนจนตาย เพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว อีทอง
เอาจริงๆตอนนั้นแบบคือถ้ามาเป็นแป้งในตอนนี้แป้งคิดว่าคงจะทำได้ดีกว่าที่เคยทำไว้
อื ม
เพราะตอนนั้นเอาจริงๆก็ยังเด็กแล้วคือเราไม่ค่อยเป็นคนมีกิริยามารยาทที่งดงามอยู่แล้วไม่ใช่เด็กทันสมัยแต่เป็น
อ่า ฮะอ่าฮะ เด็กรุ่นใหม่
คือค่อนข้างเป็น คือคนหลายคนชอบบอกว่าแป้งเกิดผิดเพศนี่ดีขึ้นแล้วนะคะถ้าเป็นสมัยก่อนนั่งอยู่บนนอกนี่นั่งขัดสมาธิแล้วนะอยู่บนโซฟาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ฉะนั้นแบบด้วยความที่แบบกิริยามารยาทก็ต้องงดงามแล้วตอนนั้นแบบทุกคนก็จะพูดว่าเรื่องมาลัยสามชัยเป็นบทประพันธ์ที่ดังมากแล้วก็แบบทุกคนคาดหวังเราก็จะมีความเครียดแหละคือตอนนั้นคือถ่ายละครแล้วเครียดแล้วเรากลายเป็นว่าเราไม่กล้าคือบทมาแค่ไหนเราเหมือนโอเค
อืม
พี่ปุ้ยบอกมายังไงโอเคเดี๋ยวตามพี่ปุ้ยแต่ไม่กล้าคิดไปมากกว่านั้น
อืมอือฮึ
แต่ก็ถามว่าแบบโอเคเนื่องจากฟังพี่ปุ้ยเชื่อพี่ปุ้ยฉะนั้นผลตอบรับของละครมันก็เลยยังดีอยู่แต่ถามว่าแบบคิดว่าตอนนั้นทำได้
ค่ะ อ่า
ดีที่สุดไหมคิดว่าจริงๆถ้าเกิดว่าตัดความเครียดออกไปน่าจะได้ดีกว่านั้นแต่ก็ถือว่าเป็นละครที่คนพูดถึงมากที่สุด
ทองแพรดำนี่เป็นเด็กกำพร้าน่าสงสาร พี่ก็เลยจะไม่ให้อาศัยอยู่บ้านเรา อยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัวนะจ๊ะน้อง ไม่ขึ้นมาก้าวก่ายบนตึกใหญ่นี่หรอกจ้ะ
พี่ปุ้ยดุก่อนแล้วพอยิ่งดุเรายิ่งเครียดวันสองวันแรกเนี้ยคือโอเคมันก็มี
อืม
blocking มี dialogue มีแบบอะไรเยอะแยะมากมายแล้วทีนี้เหมือนเรายืนผิดแล้วเราไปบังหน้าพี่กัปตันอันนี้ยังจำได้เลยแล้วพี่ปุ้ยก็ดุว่าแบบทำไมไปยืนตรงนั้นแล้วเนื่องจากเราเครียดอยู่แล้วเราก็แบบ
อ่า
น้ำตาตก
อืมน้ำตาไหลเลย
น้ำตาตกจริงๆคือแบบโอ๊ยเครียด
ถามว่าเคยดุแป้งไหมพี่คงดุทุกคนมั้งพี่ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าที่เราพี่เลยไม่จำเพราะพี่เป็นคนดุเพราะพี่ไม่ได้ซีเรียสกับสิ่งที่เราว่าพี่พูดกับทุกคนว่าเวลาแสดงต้องมีสติ เพราะฉะนั้นยิ่งเป็นฉาก ยากๆเช่นเป็นฉากทะเลาะฉากที่เหมือนบูหรืออะไรที่เราต้องใช้อารมณ์เยอะๆแล้วเราก็คงจะพูดว่าประมาณว่าแบบทำไมถึงไม่มีสติในการเล่นก็พี่ไม่รู้ว่าเขาร้องไห้ ก็ดูว่าเขาซึมๆไปอยู่แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจ <laughs> ก็เรารู้สึกว่ามันต้องพูดให้ได้คิดอะค่ะเมื่อถัดจากมาลัยสามชายไปสัก อีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วพี่ก็ได้ดูละครที่แป้งเล่นแล้วพี่ตกใจมากแป้งเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างจริงๆจังๆเขาเล่นละเอียดมากมากจนน่าตกใจคือไม่อยากเชื่อว่าภายในเวลาไม่นานเลยเนี่ยการแสดงของคนคนหนึ่งจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
แม้ชีวิตส่วนตัวจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของแป้งอรจิรา อีกทั้งเธอยังพิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพที่มีต่องานด้านการแสดง ในฐานะผู้ถ่ายทอดบทบาทคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจากเคหาสน์ดาว จนได้รับเสียงชื่นชมมากมายจากผู้ชม
พอเราไม่เครียดแล้วเรา happy กับการได้เล่นบทเขาก็คงจะรู้สึกได้จากข้างในที่เรามีว่าเรา happy ในการที่เราจะมากองนี้ถ่ายละครเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อือฮะ ค่ะแต่ในชีวิตจริงเราคนเราก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายเนาะ
มี
เราตัดยังไงอะเวลาที่เราแบบเรามีความทุกข์แต่พอถึงเวลามาเล่นละครจริงๆแล้วเราต้อง happy enjoy กับงานใส่สุดพลังอะไรเงี้ย
ก็สมาธิช่วยไว้ค่ะ คือสมาธิเนี่ยสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องไปคิดถึงอดีตไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตพอเรามากองเราก็ตัดสนุกกับการมากองมากกว่าอยู่บ้านนะตอนนั้นนะแล้วเวลามากองพอเรา
อืม
happy อย่างเงี้ยเราเล่นละครมันก็คงทำให้เราแบบ happy ไปด้วย
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้คิดถึงปัญหาที่บ้านเพราะว่าเรามาทำงานแต่สมมติถ้าเกิดว่าเราไปเจอเพื่อนอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ทำงาน
อ๋อ
มันก็ยังเอาเรื่องครอบครัวเนี่ย ไปด้วยมันก็ทำให้เหมือนเวลาที่เราอยู่กับเพื่อนแล้วเราก็บ่นเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทิ้งจริงๆอะค่ะแต่พอเรามาทำงานเราต้องทิ้งไม่ทิ้งเราทำงานไม่ได้มันก็เลยเหมือนแบบพอเราได้ทิ้งปัญหาตรงนั้นไปแล้วมาอยู่ที่กองแล้วมันมีความสุขพอมันถ่ายละครมันก็คนดูก็คงจะรู้สึกได้
ค่ะ นอกเหนือจากว่าประสบการณ์ที่มากขึ้นตามระยะเวลาการทำงานแล้วก็ได้บทที่หลากหลายด้วยนะคะคิดว่าเป็นเพราะอะไรที่จนถึงวันนี้เนี่ยหลายคนยอมรับเลยว่าแป้งเป็นนักแสดงที่มีฝีมือคนหนึ่ง
ใช่ ก็อาจจะด้วยประสบการณ์ชีวิตตัวเองด้วยมั้งมันผ่านอะไรมาเยอะอะพอมันผ่านอะไรมาเยอะขึ้นมันก็เข้าใจโลกมากขึ้นนะคะก่อนหน้านี้สมัยเด็กอาจจะใจร้อนอาจจะแบบอุ้ยเมื่อไหร่จะเลิกกองอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวฉันจะต้องนัดเพื่อนเดี๋ยวฉันจะต้องไปเจอเพื่อนคนนู้นอุ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยววันนี้ต้องทำอย่างนี้คือเรื่องราวเยอะแยะมากมายตอนสมัยแบบ เด็กๆอ่ะมันก็จะมีแบบเดี๋ยวต้องทำเล็บเดี๋ยวต้องทำผมเดี๋ยวต้องไปกินข้าวเดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านวันนี้จะต้องไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอเราโตขึ้นความรับผิดชอบเราก็มากขึ้นเราก็แบบโอเคถ้าไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรวันหลังยังมีเหมือนมันใจเย็นขึ้น
ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น
จัดรักวิวาลวง ละครสนุกเข้มข้นครบรส แป้งอรจิราได้รับโอกาสถูกเลือกให้มารับบทแพท ดาราสาวสุดฮอตที่มีปัญหาเลิกรากับแฟนหนุ่ม แต่ยังต้องเสแสร้งสร้างภาพรักกัน ด้วยอารมณ์ที่หลากหลายครบรสของตัวละคร ซึ่งถือเป็นงานหินสำหรับนักแสดง แต่แป้งอรจิราก็ไม่ทำให้ทั้งผู้จัดและผู้กำกับต้องผิดหวัง
ตัวแพทเนี่ยเป็นคนที่มีหลากหลายอารมณ์มากคือเป็นคนอารมณ์แปรปรวนก็ว่าได้ <laughs> คือเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเหวี่ยงเดี๋ยวดีใจดีใจเสร็จอ้าวคิดได้อ้าวเฮ้ย
อืม
มันน่าโมโหนี่หว่าโมโหเสร็จคิดไปอีกเฮ้ยแต่มันน่าเศร้านี่หว่า นึกออกปะคะคือมันมีการเปลี่ยนของอารมณ์ในฉากฉากหนึ่งแบบเยอะมากเยอะจนแบบคือเราต้องพร้อมอะเราต้องเร็วแล้วเราก็ต้องสลัดอารมณ์เดิมๆทิ้งอย่างเร็วสมมุติว่าแบบคัดเสร็จปุ๊บอ่ะเปลี่ยนซีน
อ่าฮะ อ่า
ก็ต้องตัด
อ่า
คือทุก
ต้องตัดให้เร็ว
ต้องตัดให้เร็วทุกอย่างต้องเร็วหมด
อ
คือืเล่นก็ต้องเร็วอารมณ์มาก็ต้องเร็วอารมณ์หายก็ต้องเร็ว
ม ค่ะ
คือมันยากยากมาก อะไรอีกล่ะ แต่งแต่งไปเหอะก็ตอนนี้งานคู่มันเยอะก็รับไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอมันซาก็ค่อยหย่ากันไง
เคยถามผู้กำกับบ้างไหมคะว่าทำไมถึงเลือกแป้งอรจิรารับบทแพท
ไม่เคยถามเลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะมารับบทนี้ก็ต้องมีการ casting นะ
อ๋อ
ต้องมีการ casting แต่ว่าตอน casting อ่ะเราก็เอาหัว blank blank มา ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็อ่านบทก็แบบพอมันไม่เครียดแล้วมันก็เล่นเล่นไปตามบทพี่บอยเขาเห็นแล้วเขาก็อาจจะชอบ
อืม
แป้งพัฒนาขึ้นอย่างมหัศจรรย์มากเพราะ ว่ามันเหมือนกับว่า ผมว่าเขาสบายขึ้นแล้วเขาฟรีขึ้นแล้วก็เขาสามารถดึงอารมณ์ของเขา มาลิงก์กับตัวละครได้อย่างแบบได้อย่างแนบเนียนมากอะครับ <laughs> เขาขำมีฉากนึงที่ เขาแบบว่ากลับมาบ้าน จากปาร์ตี้ ก็ดื่มเยอะไปหน่อยแล้วก็มาถึงก็อ๋อ แบบเพละอยู่ที่โซฟาอะไรอย่างเงี้ยบอกโหพี่หนูชอบฉากนี้มากเนี่ยหนูไม่ต้องเล่นเลย <laughs> จำได้ว่าเคยเป็นอย่างนี้ <laughs> อะไรแบบนี้แบบว่า ก็แบบ มันมีความผมว่ามันมีความธรรมชาติอะไรแบบนี้อยู่แต่ในขณะเดียวกัน ข้างในมันมีความแรงอะ ข้างในมีความรุนแรงแล้วกราฟตัวละครมันสามารถไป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 ของมันได้อะไรเงี้ยครับผมว่า มัน คือ เอาเป็นว่าละครเรื่องนี้ ไม่ innocent
แป้งนิ่งขึ้นมาก แป้งนิ่งขึ้นมาก แล้วแป้งมีสมาธิมาก ต้องบอกว่าดีใจมากเพราะนักแสดงนำทุกๆคนแบบโอ้โหเขา top form มาแล้ว แป้งนี่เขาจะนิ่งมาก เขาคงผ่านอะไรในชีวิตมาหลายอย่าง แล้วมันทำให้ inner ข้างในของเขามันเต็ม ก็เหมือนกันนะคะ พอมันเล่นกับบี้เข้ากับหนูนามเขาส่งกันทั้ง3คน คือ ไม่ใช่ว่าแค่บี้กับหนูนาที่เคมีเข้ากัน บี้กับแป้งเองก็เคมีเข้ากันนะด้วยความที่ในชีวิตจริงเขาเป็นเพื่อนสนิทกันด้วย
ชมครับจัดรักวิวาลวง ละครเรื่องล่าสุดที่กำลังออกอากาศทางช่องวัน เรียกได้ว่ามีนักแสดงมาประชันบทบาทกันคับคั่งครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังความรู้สึกของเหล่านักแสดงและทีมงาน ถึงบทบาททางการแสดงของคุณแป้งอรจิรา จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในเรื่องของเรื่องครับ
ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น เป็นแปลว่าฉันกำลัง
กับบี้เองเนี่ยแป้งก็ต้องมีหลายอารมณ์
อืม
ในเวลาที่เข้าฉากด้วยกัน
ใช่ คือเหมือนแบบเราอยากได้อย่างเงี้ย ตอนแรกเราเหวี่ยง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 เราไม่ได้ อ้าวถ้างั้นฉันก็ต้องเศร้าแล้วสิ
อ่า
ก็ต้องเศร้าแบบขอร้องอ่ะก็ยังไม่ได้อีกอ่ะแล้วก็เริ่มโมโหแล้วว่าอ่ะแล้วฉันจะต้องแบบนึกออกป่ะคะคือความต้องการของตัวแสดงมันมี
อ่า
แต่คือมันรู้จัก คือตัวเนี้ยมันเป็นคนอารมณ์แปรปรวนอย่างที่บอกว่าแบบขึ้นเร็วลงเร็วเอาขึ้นเราไม่ได้แล้วยังไงฉันต้องน่าสงสารไหมอ่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากมัน
อ่า อ่าฮะอ่าฮะคือ mission เขาต้อง complete ให้ได้เลยต้องทำทุกอย่าง
mission ต้อง complete ให้ได้แล้วเนื่องจากเล่นละครเป็นนักแสดงเล่นละครมาเยอะฉะนั้นแบบอะไรก็ตามที่เคยเล่นในละครก็จะเอามาใช้ในชีวิตจริงให้หมด
โน้ตกลับเข้าไปในงานกับฉันเดี๋ยวนี้แล้วต่อไปนี้ก็ไม่ต้องไปคุยกับคุณเมฆเลยนะอีกไป
แพท ในงานนี้มีเขาคนเดียวที่คุยกับผมรู้เรื่องนะคุณยังห้ามผมไม่คุยกับเขาอีกเหรอ
ก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำตามที่ฉันบอกคุณไม่ต้องรับเช็คเงินค่าอีเวนต์
เลิกกันมาขู่ผมได้แล้ว คุณคิดว่าผมไม่เหนื่อยเหรอที่ต้องเล่นละครตบตาคนอื่นเนี่ย
ด้วยความเคยชินของตัวแพทที่มันเล่นละครแล้วมันใช้อารมณ์นำมันก็เอา
และผมก็ไม่ใช่
อ่าฮะ
มาใช้ในชีวิตจริง
อ่า
ในการที่เวลาจะปะทะอารมณ์กับโน้ต
อืม
หรือกับคนอื่นๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นคุณกิ่งแก้วหรือว่าจะเป็นพี่ฮันนี่หรือว่าจะเป็น ใครหลายหลายต่อหลายคน
อ่าฮะ
คือตอนแรกบทแป้งเนี่ยตอนที่เขียนใหม่ๆเนี่ย ไม่ได้โหดร้ายขนาดนี้นะ <laughs> ไม่ได้แบบไม่ได้มีความยากขนาดนี้ตอนที่มีออดิชั่นเนี่ยบทแป้งก็จะเป็นคนอารมณ์ร้ายประมาณนึงไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากคราวนี้พอเริ่มทำบทไปเรื่อยๆเริ่มถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยพี่บอยเนี่ยผู้กำกับก็ที่ว่าตัวละครตัวนี้ต้องมีความซับซ้อนภายในสูงมากเหมือนชีวิตมนุษย์คนเราเนี่ยก็จะมีความโลภความโกรธความหลงความอยากได้ความอิจฉาริษยาความเห็นแก่ตัวความอะไรต่างๆตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่มีครบรสมากฉะนั้น ในความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่าในเรื่องนี้ บทของแป้งเนี่ยหรือบทแพทเนี่ยผมว่ายากที่สุดในเรื่องแล้ว
บีแป้ง โหอันนี้ก็ เป็นผมว่ามันเป็นเคมีใหม่อะที่แบบว้าวมันสนุกมันมีความร้อนแรง ในขณะเดียวกันมันก็มีความแบบเฮ้ย รู้ๆกันอยู่นะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องก่อนๆนี้เราจะเห็นว่าเขาเป็นเล่นเป็นตัวร้ายหรือเป็นนางเอกตัวร้ายเขาก็จะแบบร้ายเลยแบบมีความร้ายนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรื่องนี้เราจะได้เห็นพี่แป้งเล่นละครที่ เป็นมนุษย์ คือมีความไม่ใช่ร้ายก็ร้ายไปเลย มีความมีมิติในตัวละครทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนั้นทำไมเขาถึงมีความร้ายแบบนั้นเขามีเหตุผลอะไรทำให้เขาเป็นคนแบบนี้หรือว่าอะไรมันมีตัวละครในเนื้อเรื่องนี้ไม่ใช่แค่พี่แป้งทุกคนมันมีความเป็นคนอยู่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความเป็นธรรมชาติของคน
คือผมว่ามันก็ต้องการนำเสนอ ชีวิตน่ะแล้วก็ในหลายๆด้านนะครับผมว่ามันเราอยากจะนำเสนอชีวิตในหลายๆด้านในหลายๆมุมว่าคนเราในคนหนึ่งคนเนี่ย มันมีอารมณ์ได้หลากหลายอ่ะแล้วมันไม่ได้แปลว่าเขาดีหรือเขาไม่ดีหรือเขาตรงนี้ถ้าทำตรงนี้แล้วผิดแล้วเป็นคนไม่ดีแล้วไม่ใช่ เพราะมันคืออารมณ์ของมนุษย์ซึ่งอย่างที่บอกมันมีทั้งสนุกมันมีทั้งตลกมันมีทั้งน่ารักมันมีทั้งคลีนแล้วมันก็มีทั้งเซ็กส์แล้วมันก็มีทั้ง ตื่นเต้นมันก็มีทั้งลุ้นมันก็มีทั้ง การตัดสินใจ แล้วมันก็มีในเรื่องของความถูกบีบด้วยสถานการณ์ ในสิ่งที่กำลังอยู่รอบตัวว่าจริงๆเราไม่ได้อยากทำอย่างนี้แต่เราต้องทำ
อยากให้พูดถึงอาชีพณวันนี้แม้ว่าแป้งบอกว่าก็อาจจะไม่ได้เล่นไปจนถึง 40-50 หรอกนะอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เราได้ค้นพบจากการได้เป็นนักแสดง
ที่แป้งได้ค้นพบจากการเป็นนักแสดงคือ แป้งรู้สึกว่าแป้งโชคดี ที่แป้งได้เข้ามาในวงการนี้ ถึงแม้ว่าคนจะมองว่าวงการนี้มันแบบ มันมีหลายด้านอะมันมีทั้งดีแล้วมันมีทั้งมันไม่ดี แต่คือ ถ้าแป้งไม่ได้มาเป็นนักแสดง แป้งก็จะอยู่ในโลกแคบๆของแป้ง แป้งก็สมมติถ้าแป้งอยู่เอเจนซี่แป้งก็พนักงานออฟฟิศเพื่อนร่วมงานก็เป็นคน ที่แบบ อ่ะ background เดียวกันสังคมเดียวกัน แล้วก็โอเค ฉันเข้าใจคนประเภทเนี้ย แล้วเมื่อไหร่ที่เราไปเจอคนแบบอื่น เป็นสปีชีส์อื่นที่ไม่ใช่สปีชีส์แบบออฟฟิศเราก็จะไม่เข้าใจว่า
อ่าฮะ
ทำไมคนเฮ้ยเขาคิดกันแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ย แต่พอเรามาเป็นนักแสดงอ่ะคือเราต้องทำงานตั้งแต่แบบทุกระดับ ทุกคนทุกประเภท และคือ ต่อให้คนแบบแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันก็จริง แต่แป้งเคารพทุกประเภทของคน ไม่ว่าคุณจะทำหน้าที่อะไร หรือคุณจะมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนสำหรับละครเรื่องนี้ แต่คือคุณก็คือมนุษย์ แล้วแป้งก็รู้สึกว่าแบบการที่แป้งได้มาเป็นนักแสดงมันทำให้แป้งเคารพมนุษย์ทุกคน
ทั้งหมดนี้คือเส้นทางชีวิตในวงการบันเทิงของคุณแป้งอรจิรา นักแสดงที่มาพร้อมกับพัฒนาการด้านการแสดงที่โดดเด่น คงไม่แปลกอะไรครับ ที่ชื่อของเธอนั้นจะเป็นดาวที่เจิดจรัสอีกดวงหนึ่งในวงการบันเทิงไทย คุณผู้ชมสามารถติดตามละครเรื่องจัดรักวิวาลวงได้ทุกวันพุธพฤหัสช่องวันนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการเรื่องของเรื่องแล้วครับ พบกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งทางช่องวันแห่งนี้ เรื่องของเรื่องจะทำให้คุณรู้ว่าวงการบันเทิงไม่ใช่เรื่องบันเทิงไปวันๆสวัสดีครับ